เสื่อถักทอจากต้นกกที่สีสันสวยงามเหล่านี้คือภูมิปัญญาของชาวบ้านเหล่าพัฒนาอำเภอหน้าหว้าจังหวัดนครพนมที่พัฒนาต่อยอดจากเสื่อกกธรรมดาให้กลายเป็นเสื่อกกคุณภาพที่ใช้เป็นอุปกรณ์นวดเพื่อสุขภาพถือเป็นโอท็อประดับ 5 ดาวที่ส่งขายถึงต่างประเทศ
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นราคาก็จะเป็นเสื่อเพื่อสุขภาพ เป็นราคาได้ดีมากจากเราลงทุนแค่ 2,000 แล้วก็จะได้หมื่นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าราคามันจาก
มีเสื่อมีอะไรอีกครับที่ขาย
มีเสื่อมีกระเป๋า มีกล่องกระดาษทิชชู่ มีแจกัน มี ที่ใส่กระถางต้นไม้ ถ้าสมมติเราทำข้าว10 ไร่เท่ากับกกหนึ่งงานนะคะ เพราะว่ากกนี้งานหนึ่งเราจะ ทำได้ทั้งปีนี้ก็จะเป็น 40,000 50,000 เฉพาะขายแห้ง
โดยทางด้านนายเลืองยศได้เล่าว่าชาวบ้านได้ปลูกต้นกกประมาณ 3-4 เดือนก็สามารถที่จะเก็บต้นกกมาแปรรูปตากแดดย้อมสีก่อนจะนำไปจักสานเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมีราคาขายตั้งแต่ 100 ถึง 20,000 บาทแล้วแต่ความยากง่ายและเป็นที่ยอมรับของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศเพราะเป็นงานหัตถกรรมที่หายาก ส่วนทางด้านนายวีระลึกวานิชกุลนายอำเภอหน้าว่าระบุว่าอาชีพหัตถกรรมจักสานจากต้นกกถือเป็นอาชีพสำคัญที่สร้างเงินหมุนเวียนให้กับชาวบ้านโดยขณะนี้ได้เตรียมแผนพัฒนาส่งเสริมการขยายไปสู่ชุมชนหมู่บ้านให้หันมายึดอาชีพปลูกต้นกกให้มากขึ้น
การส่งเสริมของเรานะครับในเบื้องต้นเนี่ยเราเป็นห่วงเรื่องปัจจัยในการผลิตก็คือต้นกกเนี่ยมันจะพอเพียงกับตลาดหรือไม่นะครับเราก็ส่งเสริมให้พี่น้องเราเนี่ยพยายามจะปลูกนะครับมากน้อยก็แล้วแต่ที่เราจะมีสถานที่นะครับตอนนี้เท่าที่สำรวจอยู่นะครับมีประมาณ200กว่าไร่นะครับที่ปลูกต้นกกเพราะนั้นเรื่อง วัตถุในการผลิตปัจจัยต่างๆเนี่ยเราไม่ห่วงนะครับ
สำหรับอำเภอนาว่ามีเงินหมุนเวียนจากผลิตภัณฑ์จากสารต้นกกปีละกว่า 100 ล้านบาท สร้างชื่อเสียงในเรื่องของการท่องเที่ยวตลอดจนการศึกษาเส้นทางอาชีพภูมิปัญญาชาวบ้านไปทั่วโลก ทีมข่าวนิวทีวีจังหวัดนครพนมรายงาน